สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผม วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ถนนพระรามสองนะครับ ในค่ำคืนของวันอาทิตย์ ก่อนที่จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่นะครับ ช่วงนี้การเดินทางสัญจรของพี่น้องประชาชนกำลังเดินทางทยอยออกไปต่างจังหวัดเดินทางกลับภูมิลำเนาบ้างไปท่องเที่ยวกันบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเหนือสายอีสานนะครับ ก็การจราจรนั้นค่อนข้างคับคั่งหนาแน่นมากทีเดียวนะครับ แต่ที่แปลกหูแปลกตาผิดหูผิดตาก็จะมีเพียงสายใต้นะครับ ที่การจราจรนั้นจะค่อนข้างคล่องตัวนะครับ รถก็จะน้อยในคืนนี้ก็เป็นบรรยากาศขาเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ เดินทางจากแยกวังมะนาวมาสู่บางใหญ่นะครับ ก็จะระยะทางประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบกิโลนะครับ การเดินทางก็จะค่อนข้างสะดวกมากนะครับ ในคืนวันอาทิตย์ปกติแล้วการจราจรในถนนพระรามสองของวันอาทิตย์นั้นรถจะค่อนข้างหนาแน่นนะครับ แต่วันนี้ก่อนเข้าสู่เทศกาลปีใหม่นั้นค่อนข้างที่จะโล่งมากนะครับ คุณผู้ชมบรรยากาศตอนนี้ประมาณสองทุ่มนะครับ สองทุ่มเดินทางจากวังมะนาวรถน้อยมากนะครับ คุณผู้ชมแล้วก็ อีกฝั่งฝั่งตรงข้ามเป็นรถขาออกนะครับ รถขาออกนั้นน้อยมากทีเดียวครับ รถนานๆจะผ่านมาสักคันนะครับ ผมบางช่วงนั้นแทบจะโล่งไปเลยไม่มีรถเลยนะครับ คาดว่าพี่น้องประชาชนน่าจะเดินทางออกต่างจังหวัดกันตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์แทบจะไม่มีรถออกเลยนะครับ วันนี้น้อยมากนะครับ สายใต้ไม่ ต่างกับสายเหนืออีสานนะครับ ที่ตอนนี้การจราจรก็ยังคับคั่งอยู่นะครับผม เอาบรรยากาศการเดินทางของ ถนนพระรามสองนะครับ มาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน ถนนพระรามสองเป็นถนนที่น่าใช้อีกถนนหนึ่งนะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะเดินทางเข้าหรือออกกรุงเทพมหานครนะครับ เพราะว่าการจราจรบนถนนพระรามสองนั้นจะให้เดินทางสัญจรกันอย่างเต็มพื้นที่นะครับ ให้หยุดการก่อสร้าง บนถนนพระรามสองทั้งหมดนะครับ คุณผู้ชมก็เอาบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน ที่ถนนพระรามสองนะครับ จากบ้านแพ้วมาสู่ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ดู การจราจรบนถนนพระรามสองนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างคล่องตัวนะครับ จะมีบางช่วงที่รถตู้รถ รถตู้ทึบหรือว่ารถคอกนะครับ จะวิ่งแช่ขวานะครับ แล้วก็ใช้ความเร็วต่ำแทนที่จะไปใช้เลนหนึ่งเลนสองนะครับ เพราะว่าตัวเองนั้นรถหนักรถช้านะครับ แต่ก็พยายามที่จะวิ่งขวาทั้งที่ถนนก็ดีหมดนะครับคุณผู้ชม ก็เป็น พบเห็นกันได้บ่อยๆนะครับ รถคอกส่วนใหญ่ก็ ที่เราเจอนะครับ บางคันก็นิสัยดีนะครับ มารยาทดีก็ขับชิดซ้ายชิดตลอดนะครับ ส่วนบางคันนั้นก็แช่ขวาตลอดเช่นเดียวกันนะครับ เราไม่ได้เหมารวมนะครับ แต่เราจะ เอามาให้ เฉพาะคันที่แช่ขวานะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วจะเจอเจอส่วนใหญ่นะครับที่เราเจอก็คือแช่ขวานะครับก็ ส่วนมากไม่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับเพราะว่าถนนก็ทางด้านซ้ายก็โล่งนะครับแล้วก็ถนนก็จะดีแต่ก็ต้องวิ่งขวาไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับตอนนี้เราเข้าสู่เข้าสู่ที่พื้นที่ก่อสร้างแล้วนะครับของถนนพระรามสองตั้งแต่ช่วงบ้านแพ้วมานะครับตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่การก่อสร้างแต่ว่าจะสังเกตเห็นว่าไม่มีการทำงานนะครับในช่วงกลางคืนนะครับ หยุดการหยุดการทำงานไปเลยนะครับให้ คนงานได้กลับภูมิลำเนาแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้สัญจร กันอย่างสะดวกนะครับ แล้วก็มีการลาดผิวการจราจรใหม่ตีเส้นใหม่นะครับเป็นบางช่วงนะครับบางช่วงก็ดีบางช่วงก็ยังไม่ค่อยได้ดีสักเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม สำหรับพื้นผิวการจราจรนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้พื้นผิวการจราจรค่อนข้างดีนะครับมีบางจุดแค่นั้นเองที่ยัง มีหลุมมีบ่ออยู่นะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนที่เดินทางไปสู่ภาคใต้หรือกำลังจะเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับถนนพระรามสองก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะสะดวกไม่มีสัญญาณไฟจราจรนะครับคือวิ่งโล่งๆยาวๆเลยนะครับถ้าหากว่าเดินทางไปทางถนนเพชรเกษมไปราชบุรีไปนครปฐมนะครับก็จะมีทางแยกเยอะนะครับแล้วก็มีไฟจราจรสัญญาณไฟแดงเยอะทีเดียว แต่ก็ เป็นทางเลือกนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางนนทบุรีบางใหญ่หรือจะไปทางบางปะอินไปนู่นนะครับก็สามารถที่จะใช้ เพชรเกษมแล้วก็ไปขึ้นมอเตอร์เวย์ใหม่กาญจนบุรีบางใหญ่นะครับไปขึ้นที่ด่านนครปฐมได้นะครับแล้วก็ไปลงที่บางใหญ่ แล้วก็ไปทางบางปะอินไปทางภาคอีสานเหนืออีสานได้เลยนะครับระยะทางก็ จะไกลกว่าทางพระรามสองประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลแค่นั้นเองนะครับถ้าหากว่าไปใช้มอเตอร์เวย์นะครับแต่ถ้าใช้ ไปเพชรเกษมไปตัดเข้าบรมราชชนนีไปตัดกาญจนาภิเษกก็จะไกลขึ้นไปอีกประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะครับคุณผู้ชมก็จะเสียเวลาค่อนข้างเยอะนะครับ เทียบเวลากับทางพระรามสองแล้วพระรามสองไวกว่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเลยนะครับคุณผู้ชมระยะทางก็สั้นสั้นกว่านะครับ เราเอาข้อมูลมาฝากให้พี่น้องประชาชนได้เลือกใช้เส้นทางนะครับหากว่าเดินทางไปสู่ภาคใต้แล้วก็จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครนะครับ สามารถที่จะมาใช้พระรามสองก็จะดีนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่สมุทรปราการทางภาคตะวันออกชลบุรีหรือ ทางกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกนะครับสามารถที่จะใช้พระรามสองได้สะดวกกว่าไปทางเพชรเกษมนะครับทางนี้ก็จะใกล้กว่าแล้วก็การจราจรก็จะค่อนข้างคล่องตัวกว่านะครับ แต่หากว่า วันที่พี่น้องประชาชนเดินทางกลับกันจำนวนมากก็จะแบ่งทยอยกันทางเพชรเกษมบ้างพระรามสองบ้างก็เอาเป็นตัวเลือกกันนะครับเช็คสัญญาณเช็คสภาพการจราจรกันให้ดีๆนะครับคุณผู้ชมวันนี้เราเดินทางในเวลากลางคืนนะครับเดินทางในค่ำคืนของวันอาทิตย์เข้าสู่กรุงเทพมหานครเข้าสู่นนทบุรีนะครับ เราก็เดินทางพระรามสองแล้วก็เก็บบรรยากาศการ บนถนนของถนนพระรามสองมาให้คุณผู้ชมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเนี่ยครับการก่อสร้าง ส่วนใหญ่ก็จะ ปิดหมดนะครับแล้วก็ติดไฟถนนสว่างขึ้นเยอะนะครับก่อนหน้านี้เราเดินทางนั้นค่อนข้างมืดทีเดียวนะครับคุณผู้ชมวันนี้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ก็ จัดสรรได้ดีมากทีเดียวนะครับสำหรับแสงสว่างแล้วก็พื้นผิวการจราจรนะครับค่อนข้างที่จะดีทีเดียว ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับหากว่ามีโอกาสได้มาใช้ หากว่ามีโอกาสได้มาใช้ถนนพระรามสองในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ก็มาเลือกใช้กันได้นะครับคุณผู้ชมเราก็เอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ ส่วนใครจะเดินทางเพชรเกษมไปลองถนนมอเตอร์เวย์ใหม่ก็ได้นะครับ เป็นทางเลือกที่ดีนะครับไปขึ้นที่นครปฐมนะครับเพื่อนๆหรือจะไปเที่ยวกาญจนบุรีก็ขึ้น จากกาญจนบุรีมาลงที่บางใหญ่ได้เลยนะครับมีเพื่อนๆถามมาว่าถ้ามาจากกาญจนบุรีแล้วจะเดินทางไป ทาง ภาคตะวันออกนะครับหรือว่าจะไปฉะเชิงเทรานั้นมาลงที่ด่านไหนดีนะครับแนะนำให้มาลงที่ด่านบางใหญ่ลงรัตนาธิเบศร์แล้วก็ไปขึ้นทางด่วนที่งามวงวานหรือว่าจะตรงไปทางมีนบุรีได้เลยนะครับคุณผู้ชมลงที่ด่านบางใหญ่นะครับแล้วก็มุ่งหน้ารัตนาธิเบศร์นะครับหรือถ้าหากว่าใครจะไปบางปะอินก็ลงฝั่งกาญจนาภิเษกนะครับหน้าห้างเซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็ตรงไปยังกาญจนาภิเษกไปบางปะอินหรือว่าเลี้ยวซ้ายไปสุพรรณบุรีได้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเส้นทาง เอ็ม แปดสิบเอ็ด หรือทางด่วน กาญจนบุรีไปบางใหญ่นะครับคุณผู้ชม ใครที่เดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดหรือกลับภูมิลำเนาที่ทางภาคใต้นะครับวันที่จะเดินทางกลับก็สามารถที่จะเลือกใช้เส้นทางพระรามสองหรือเพชรเกษมไปขึ้นมอเตอร์เวย์ก็ได้นะครับเพื่อนๆ ก็คาดว่า มอเตอร์เวย์ยังคล่องตัวนะครับเพราะว่าถนนค่อนข้างกว้างแล้วก็คนก็ใช้น้อยอยู่นะครับเพื่อนๆไม่เหมือนกับทางภาคอีสานทางลำตะคองทางนู้นนะครับรถเยอะมากนะครับคุณผู้ชมเต็มพื้นที่เลยแล้วก็ทางภาคเหนือก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็สู้ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานไม่ได้นะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนากลับต่างจังหวัดกันเยอะมากนะครับ รถรานี่เต็มพื้นที่เลยนะครับเดินทางกัน เห็นเห็นแล้วก็เหนื่อยแทนนะครับที่จะต้องติดขัดเป็นเวลานานๆนะครับสำหรับใครที่เดินทางช่วงนี้ก็พยายามที่ เติมพลังงานนะครับทั้งน้ำมันทั้งแก๊สหรือก๊าซนะครับเติมให้เต็มถังไว้ดีที่สุดนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าบางเส้นทางนั้น พื้นที่ค่อนข้างห่างปั๊มห่างนะครับแล้วก็ห้องน้ำก็คนเดินทางเยอะก็ค่อนข้างที่จะแออัดนะครับ แล้วก็พลังงานเชื้อเพลิงก็สำคัญมากนะครับเติมให้เต็มไว้ก่อนเดินทางจะดีมากนะครับแล้วก็เช็คสภาพรถเช็คลมยางนะครับเช็คน้ำหม้อน้ำเช็คน้ำมันหล่อลื่นเช็คน้ำมันเกียร์ระดับน้ำมันต่างๆให้ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ น้ำหม้อน้ำก็สำคัญนะครับคุณผู้ชมเวลาเดินทางแล้วก็เรื่องที่อีกอย่างนะครับที่เดินทางทางไกลนะครับหรือว่าขึ้นเขาขึ้นเนินนะครับผ้าเบรกนะครับคุณผู้ชมก่อนเดินทางเช็คเบรกสภาพเบรกให้ดีก่อนนะครับ ถ้าใกล้จะหมดแล้วก็ควรจะเปลี่ยนก่อนการเดินทางนะครับดีกว่าไปเสียเวลากลางทางนะครับเพื่อนๆผ้าเบรกหม้อน้ำสำคัญมากนะครับน้ำหม้อน้ำเช็คสภาพให้ดีนะครับก่อนที่จะเดินทางเดินทางไกลเราเดินนานๆเดินทางทีบางที ต้องไปเสียเวลาอยู่กลางทางนี่หมดหมดอารมณ์ที่จะเที่ยวต่อเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าเราเตรียมความพร้อมไปให้พร้อมนะครับก็จะได้ เก็บเกี่ยวบรรยากาศท่องเที่ยวได้เต็มที่นะครับก็เอามาฝากเพื่อนๆเตือนให้เพื่อนๆได้เตรียมความพร้อมกันนะครับ ส่วนใครที่เดินทางมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีนะครับช่วงนี้ ก็ควรเติมเชื้อเพลิงให้เต็มถังไว้ก่อนเพราะว่าบนมอเตอร์เวย์นั้นยังไม่มีจุดพักรถยังไม่มี ปั๊มน้ำมันนะครับ ก็ควรจะเตรียมความพร้อมให้เต็มที่นะครับเพื่อนๆตอนนี้เราเดินทางบนถนนพระรามสองมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับ การก่อสร้างก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับบางช่วงบางตอนก็ แล้วเสร็จไปบ้างแล้วนะครับบางตอนแต่บางตอนก็ยังอยู่ในช่วงการทำตอหม้ออยู่เลยนะครับเนี่ยอย่างช่วงนี้ที่เห็นในภาพนะครับ ยังอยู่ในช่วงก่อสร้างแล้วพอถัดมาตรงนี้ตรงนี้ค่อนข้างที่จะเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมเนี่ยยกคานยก นี่ขึ้นไปหมดแล้วนะครับมันจะแบ่งเป็นตอนเป็นช่วงนะครับสำหรับการก่อสร้างบนถนนพระรามสองไม่ได้ทำแบบทีเดียวทั้งหมดนะครับ เป็นช่วงๆผู้รับเหมาก็หลายเจ้านะครับที่ทำกันนะครับ เนี่ยครับ ก็แสงสว่างก็ค่อนข้างดีเลยครับช่วงปีใหม่นี้ถือว่าจัดการได้ดีมากนะครับก็ใครที่มาใช้เส้นทางก็สามารถที่จะ ใช้กันได้อย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ หากว่าเดินทางในช่วงนี้นะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่กลับไปสังสรรค์ต่างจังหวัดก็ถ้าหากว่าใครดื่มมานะครับก็ไม่ควรที่จะขับรถนะครับควรที่จะให้คนที่ไม่ได้ดื่มขับหรือพักให้หายก่อนนะครับให้ส่างก่อนแล้วค่อยเดินทางนะครับเพราะว่าจะได้ปลอดภัยทั้งตัวเองแล้วก็ เพื่อนร่วมทางนะครับจะได้ไม่มีปัญหาระหว่างทางนะครับถ้าหากว่าใครดื่มก็ไม่ควรที่จะขับรถนะครับเพื่อนๆแล้วก็ขับในอัตราความเร็วที่กฎหมายกำหนดนะครับอย่าให้เร็วเกินไปนะครับสำหรับบนถนนพระรามสองนั้น อัตราความเร็วนะครับส่วนมากก็จะบังคับที่ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับยังมีบางช่วงบางตอน ระยะสั้นๆนะครับที่ยังให้ ควบคุมที่เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ สังเกตดูป้ายสัญญาณข้างทางนะครับว่าช่วงไหนบังคับที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับจะได้อยู่ในช่วงของความปลอดภัยนะครับเพื่อนๆก็ ให้เดินทางกันด้วยความสวัสดิภาพนะครับใครที่เดินทางไปต่างจังหวัดในช่วงปีใหม่นี้ แอดมินก็ขออวยพรให้ทุกท่านเดินทางด้วยความสวัสดิภาพนะครับปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางไปทิศทางไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับจะได้มีอุปสรรคใดๆในการเดินทางนะครับจะได้ท่องเที่ยวกันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ ได้กลับมาทำงานในปีใหม่ ปีต่อไปนะครับสำหรับปีนี้ก็เป็นช่วงปลายปีแล้วนะครับคุณผู้ชมอะไรที่ผ่านๆไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะครับ เราจะมาเริ่มต้นกันใหม่ในปีหน้านะครับปีหน้าที่จะถึงนี้ก็อีกไม่กี่วันแล้วนะครับจะสิ้นปีแล้วก็เป็นปีใหม่แล้วนะครับก็ขอให้คุณผู้ชมนั้นมีแต่ความโชคดีประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดได้ดังใจปรารถนาทุกประการหากว่าแอดมินได้ พูดไปอะไรผิดพลาดไปนะครับหรือทำคลิปมาไม่ถูกใจคุณผู้ชมก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับเดี๋ยวปีใหม่เราจะพยายามสรรสร้างทำคลิปดีๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกนะครับสำหรับวันนี้เราก็ยังเดินทางยังไม่ถึงถนนกาญจนาภิเษกนะครับในคืนค่ำคืนนี้เดินทางในคืนวันอาทิตย์นะครับเดินทางจากภาคใต้เข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับ เข้าสู่กรุงเทพมหานครแล้วก็แอดมินจะเดินทางไปที่นนทบุรีนะครับไปทางบางใหญ่บางบัวทองนะครับก็เอาบรรยากาศบนถนนพระรามสองมาให้ได้ดูกันนะครับเนี่ยเป็นการก่อสร้างที่คืบหน้าไปเยอะแล้วทีเดียวครับแล้วก็พื้นผิวการจราจรตรงนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ มีบางช่วงนะครับที่ไม่ดีก็จะอยู่ตรงลงสะพานตรง ตลาดทะเลไทยนะครับตรงนั้น การพื้นผิวการจราจรจะยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับแล้วก็เส้นจราจรก็จะดูจางๆนะครับส่วนก่อนถึงก็ ค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็มีการตีเส้นจราจรดูชัดเจนนะครับ ตรงจะมีบนถนนพระรามสองที่ถนนไม่ดีนะครับตอนนี้ที่สังเกตเห็นที่ผ่านมานะครับขาเข้านะครับก็จะอยู่ในช่วงตลาดทะเลไทยนะครับลงสะพานมา พื้นผิวการจราจรยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม ส่วนจุดอื่นๆนั้นค่อนข้างดีนะครับตอนนี้มีตีเส้นแบ่งเส้นการจราจรใหม่ด้วยก็จะดูชัดขึ้นนะครับขับรถก็ง่ายทัศนวิสัยค่อนข้างดีนะครับแสงสว่างค่อนข้างโอเคอยู่ แล้วก็หากว่าใครเดินทางมาทางนี้นะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือ การเปลี่ยนเส้นทางหรือทางแยกทางอะไรนะครับต้องคอยสังเกตดีๆนะครับเพราะว่าบางทีแผ่นป้ายเอ่ยอะไรเอ่ยยังยังไม่สมบูรณ์นะครับจะเดินทางไปทางไหนก็ คอยสังเกตดีๆนะครับแล้วก็อยู่ใน ความเร็วที่พอเหมาะพอควรนะครับอย่าขับเร็วเกินไปเดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้นะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่อยู่ในช่วงการก่อสร้างนะครับบางจุดบางตอนจะมีทางเบี่ยงทางบีบเลนนะครับ อาจจะ เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับถ้าหากว่าขับเร็วเกินไปนะครับก็ด้วยความขับกันด้วยความระมัดระวังครับเพื่อนๆนี่เป็นบรรยากาศบนถนนพระรามสองขาเข้ากรุงเทพมหานครนะครับจาก การก่อสร้างจะมีตั้งแต่แยกบ้านแพ้วนะครับมาสู่กรุงเทพแต่ว่าแอดมินจะเดินทางมาแค่ตัดกับถนนกาญจนาภิเษกนะครับแล้วก็จะเข้าถนนกาญจนาภิเษกไปทางบางบัวทองนะครับเดี๋ยวเราเอาคลิป ที่เราเดินทางมาให้จากบ้านแพ้วมานะครับมาให้คุณผู้ชมได้ดูมาถึงถนนกาญจนาภิเษกนะครับ เนี่ยครับการก่อสร้างคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับคุณผู้ชมตรงนี้ข้างบนนี่ ถ้ามองจากด้านล่างนี่คือตรงนี้แล้วเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าด้านบนอาจจะกำลังทำพื้นผิวการจราจรด้านบนอยู่นะครับ แต่ว่า ในภาพรวมตรงนี้ก็ถือว่า เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยที่เราเห็นนะฮะในอนาคตนี่ก็จะอยู่แบบนี้ตลอดแนวเลยนะครับ ตั้งแต่ ลงสะพานพระรามเก้านะครับ บนทางด่วนนะครับ ก็จะยกระดับข้ามทางด่วน แล้วก็บนถนนพระรามสองมาเลยนะครับ ตัดกับตรงนั้นตัดกับราชบูรณะนะครับ ตัดกับถนนพระรามพระรามสาม ยกระดับยาวไปเลยนะครับ ยาวมาลงที่บ้านแพ้วนะครับเนี่ย เป็นบรรยากาศที่เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ รถน้อยมากครับคุณผู้ชมถือว่าสะดวกสบายมากเลยนะครับ บนถนนพระรามสอง อาจจะคนที่เดินทางไปภาคเหนือภาคอีสานอาจจะอิจฉาทางภาคใต้ก็ได้นะครับ การจราจรนั้นค่อนข้างที่จะโล่งคล่องตัวมากนะครับ ทั้งเข้าทั้งออกนะครับ สังเกตดูรถขาออกฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งขวามือนั้นแทบจะไม่มีรถเลยนะครับ คุณผู้ชมค่ำคืนนี้ อาจจะเดินทางกันไปหมดแล้วนะครับ รถก็น้อยมาก คล่องตัวโล่งเลยนะครับ เราก็เอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน เนี่ยครับ นี่นี่เป็นขาเข้านะครับ ขาเข้าในคืนวันอาทิตย์ปกติแล้วรถจะเยอะนะครับ แต่วันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโล่งค่อนข้างคล่องตัวอยู่นะครับ อาจจะเดินทางกันหมดแล้ว พี่น้องอาจจะหยุดงานหยุดสังสรรค์กันอยู่ที่ต่างจังหวัดหรือ อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าตามที่พักกันแล้วนะครับ วันนี้ถือว่าเดินทางรถน้อยมาก สะดวกสบายคล่องตัวมากนะครับ เดินทางจาก นับจากวังมะนาวมาสู่อำเภอ มาที่บางใหญ่นะครับเซ็นทรัลเวสเกตใช้เวลาแค่ชั่วโมงนิดๆเองนะครับ วันนี้ ปกติแล้วก็ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ชั่วโมงครึ่งถึงจะถึงหรือว่าค่อนข้างไปทาง ปลายปลายสองชั่วโมงนะครับ ถ้าหากว่าการจราจรติดขัดแต่วันนี้คล่องตัวโล่งมากนะครับ เดินทางแค่ชั่วโมงต้นๆเองนะครับ มาถึงแยกบางใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกแล้วเราก็จะตัดเข้าสู่กาญจนาภิเษกตรงนี้เลยนะครับ เราเดิน เราเดินทางบนถนนพระรามสองมาแล้วตัดเข้ากาญจนาภิเษกตรงนี้แล้วครับ ก็เป็นบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดู ดูแล้วหากคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปดีๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ